สวัสดีค่ะ เราจากร้านโคตรตุ๊กตานะคะ วันนี้จะมาแนะนำตุ๊กตาน้องเห็ดนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาน้องกระจูนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นตุ๊กตาน้องเห็ดนะคะ ไซส์ยี่สิบนิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลสีเดียวนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตุ๊กตาน้องกระจูนะคะ ขนาดไซส์หนึ่งเมตรนะคะ มีสองสีนะคะ สีน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นตัวแรก สีต่อไปเป็นสีขาวครีมนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรเหมือนกันค่ะ ผ้าเป็นผ้านุ่มนิ่มนะคะ เนี่ยนุ่มมากค่ะ